และนี่ก็เป็นโฉมหน้าของนักตกปลาจาก สิบสาม ประเทศ ซึ่งได้แก่ทีมจากเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ อินเดีย มาเลเซีย สิงคโปร์ เนปาล แคนโบเดีย สวิตเซอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ เมียนมา สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และทีมจากประเทศไทย ซึ่งโจทย์สุดท้าทายครั้งนี้ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยล่ะครับ เพราะในปีนี้คณะกรรมการได้ระบุพันธุ์ปลาเพียงสามชนิดเท่านั้น ซึ่งได้แก่ ปลาช่อนทะเล ปลาเก๋า และปลาการังจุดฟ้าที่มีน้ำหนักมากกว่า สามกิโลกรัมขึ้นไปเท่านั้นครับ และด้วยเวลาในการแข่งขันที่มีเพียง สี่สิบห้า ชั่วโมงต่อจากนี้ ทีมใดจะกลับเข้าฝั่งพร้อมปลาที่ใหญ่ที่สุดในการแข่งขันตกปลาระดับนานาชาติครั้งนี้นั้น กลับมาติดตามช่วงหน้าครับ
อ้าว
และเมื่อเวลาศึกแห่งการสำรวจความสมบูรณ์ของท้องทะเลตราดได้เริ่มขึ้น เรือของทีม Dutchman Fishing ก็ได้เริ่มออกจากฝั่งท่าเรือแหลมงอบเป็นทีมแรก โดยมุ่งหน้าไปทางเกาะกูดครับ ต่างจากเรือของเจ้าถิ่น ทีมตราด Fishing Club ที่นำทัพโดยไต้กงดอยที่มุ่งหน้าลงทิศใต้ ซึ่งจากท่าเรือจะต้องใช้เวลากว่า สองชั่วโมงเต็ม กว่าที่ทีมจะได้ลงเบ็ดตกปลากันครับ
บอกก่อนนะ สองวันสองคืนเนี่ยพยายามหน่อยช่วยกันไม่ต้องอดหลับอดนอนทั้งมันเอาชื่อเสียง
ส่วนทีมระริกระรีทีมแชมป์เก่าในปีนี้เลือกใช้ความชำนาญในการขับเรือของไต้กงโกะ ไต้กงที่ได้ชื่อว่ามีประสบการณ์ในการออกทะเลตกปลามาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี ก็เลือกที่จะขับเรือมุ่งหน้าสู่อ่าวสลักเพชรของเกาะช้าง โดยที่มีเรือจากทีมอื่นขับตามมาสมทบมากกว่า ห้า ลำครับ กลับมาทางด้านเรือของทีมตราดฟิชชิ่งคลับก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นแล้วครับเพราะเรือได้เกิดชนกับกองหินใต้น้ำเข้าแล้วครับ แถมท้องเรือก็ติดอยู่บนกองหินไม่สามารถขับต่อไปได้ หรือว่าภารกิจครั้งนี้